วัดเชียงควนค่ะพี่ยิ้ม หรือบางคนนะคะก็จะเรียกว่าสวนพระค่ะ
ในนี้ก็จะมีเรื่องราวอยู่3เรื่อง ก็เป็นเรื่องของนรก เป็นเรื่องของโลกมนุษย์ ก็เรื่องของสวรรค์นะคะ
ระยะการสร้างนะคะ 10 ปีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ กับรายการ
อายพาชิม
ยิ้มพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดเชียงควนค่ะพี่ยิ้ม หรือบางคนนะคะก็จะเรียกว่าสวนพระค่ะ
บ้านเชียงควนแถวแถวท่าเดื่อนะคะ ซึ่งถ้าเรามาจากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ มาที่นี่ก็จะใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
10 นาทีนะคะ ประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ห่างจากนครหลวงประมาณ 25 กิโลเมตรเองค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นวัดประมาณไหนนะคะ ที่เขาเรียกว่าสวนพระกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยไหมคะพี่ยิ้ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะน้องอายเห็นเขาบอกว่าประวัติแบบลึกลับมาก
ประวัติลึกลับมาก
ใช่ แล้วก็วัดที่นี่นะคะ จะเหมือนกับวัดที่ไทยที่บ้านเราที่หนองคาย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
คือวัด
ศาลาแก้วกู่นะคะ เหมือนกับที่หนองคายเลย
ใช่
เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะคะ ที่สร้างที่ศาลาแก้วกู่แล้วก็มาสร้างที่วัดเชียงควนที่นี่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่าประวัติแล้วก็พร้อมพาทุกคนไปดูด้านในว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สบายดีซื้อปี้แน่3คน
45
โอเค
ปี้คนลาวนะคะจะอยู่ที่ 10,000 กีบ และคนต่างประเทศ 15,000 กีบนะคะ ค่าฝากรถอีก 5,000 กีบนะคะ ห้องน้ำฟรีค่ะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ
แล้วก็เขาจะมีข้อห้ามด้วยนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ป้ายติดชัดเจนเนาะห้ามนำเอาอาหารเครื่องดื่มและหมากไม้ทุกชนิด ข้างนอกเข้ามานะคะหมากไม้ก็คือผลไม้ถ้าพบเห็นจะมีการปรับไหมนะคะแล้วก็ห้ามนำดอกไม้ทุกชนิดเด็ดขาดนะคะเข้ามาไหว้ที่นี่นะคะเขาไม่ให้นำเข้ามานะคะ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในวัดกันค่ะ ค่าจอดรถ
5,000
เลยมาแล้ว5,000
โอเคปะ ที่นี่นะคะน้องอายนอกจากจะมีสวนผักให้เราได้เดินชมกันแล้วยังมีร้านอาหาร
อืม
มีร้านน้ำแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยเนาะ เข้าไปดูด้านในกันเลยไหม
เข้าทางไหนเข้าทางเดียวอันนี้
น่าจะใช่
หนึ่ง
นี่ไงไฮไลท์ที่เราต้องมา
สำหรับวัดนี้นะคะพี่ยิ้มเขาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1958 เลยนะคะ
โอ้
ราวๆก็ประมาณ 64 ปีได้ค่ะ
60กว่าปีแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเขาใช้ระยะเวลาในการสร้างนานไหมอะน้องอาย
ระยะการสร้างนะคะ10 ปีเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
พี่เห็นเขาบอกว่าเขาจะทำด้วยเหล็กแล้วก็ก่อด้วยปูนทับอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ ตรงนี้นะคะเขาเรียกอะไรผสมผสานกับศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาฮินดูเข้าด้วยกันนะคะ
ฮินดู เขาบอกว่าพระที่นี่ที่สร้างขึ้นมานะคะน้องอายมีมากกว่า200รูป
อืมใช่แล้ว ก็จะมีทั้งพระองค์ใหญ่แล้วก็พระองค์เล็กนะคะ
อ๋อนี่ไง มาตรงนี้เรามาเสี่ยงเซียมซีหน่อยไหม
นะข้างบนนะข้างล่าง
มาเลย
อุ้ยมันหล่นสองอันน่ะ แต่อันนี้หล่นก่อน
อันแรกใช่ 4
อืม
หมายเลข17ค่ะ
ใดๆก็คือ อ่านไม่ออกค่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ หมายเลข17ว่าไว้ว่า ใบ17นี่ ถืกที่ สุมุทากุมพันลัก หอบเหาะเหินฟ้า ซาตาท่าน เวรกรรมจำจาก ทุกข์ยากลำบากล้ำ มื้อหน้าหากสิหาย อันหนึ่ง อันหนึ่งสู้ท่านนั่น ใกล้ต่อความจึงแล้วดาย บุตรในครรภ์ว่า ญิงงามแย้ม ถามถึงเซื้อ พงศ์พันธุ์สิ ไกลห่างกันแล้ว ที่เพิ่งนั้น พอด้ามดั้งเดิม ไม่เข้าใจ รู้แต่ว่าลูกผู้หญิง ทุกข์ยากลำบากลำโอ้เอาไว้ก่อนเด้อหลวงปู่เอาไว้
อ่านให้ฟังหน่อย
ของอายใบที่สี่นี้ ได้มือศิวลีนางแอวเอาผัวคน
ขนลุก
เอาผัวคน
<laughs>
บ่สมมโนแม่งซาตาท่าน ตกกลางความยากความยากลำบากล้น ขังไว้แทบหวงแท้น้อ ส่วนว่าทรัพย์เครื่องใช้ท่านบ่ขัดสนดอกหนา มีทอ มี มีทออกแนวเดียวบ่มีไผรู้ คนทั้งค่ายร่วม คนทั้งค่ายร่วมกันดูหมิ่น ถามคู่ซ้อนหายจ้อย เที่ยวจริง เที่ยงจริง ถามคู่ ซ่อนหาย ถามคู่ซ่อนหายจ้อยเที่ยงจริง เอาผัวคน ของอายน่ะ
พักก่อน
พักก่อนนะปู่
<laughs>
<laughs>
พักก่อน <laughs>
อันนี้คือแบบจริงๆก็อ่านพี่ก็อ่านไม่ออกหรอก แต่ว่าก็สรุปเอาแบบคร่าวๆปะตอนนี้ฝนเริ่ม ยุบยิบยุบยิบละปะ
แล้วแต่ความเชื่อนะคะ <laughs>
ใช่แต่ว่าภาษาเราก็
โปรดใช้วิจารณญาณ
อ่านไม่ค่อยออก อ๋อคล้ายๆกับศาลาแก้วกู่เลย หลวงปู่เหลือ
หลวงปู่เหลือ
หลวงปู่เหลือเป็นคนแบบดูแลที่แบบว่าจริงๆเพื่อนน่ะไม่ได้ลงมาทำเองเพื่อนก็มีคนที่แบบว่าเหมือนกับว่าเพื่อนน่ะคิดไว้ว่าอยากทำแนวนี้นะประมาณนี้นะหลายคนอาจจะเห็นว่าทำไมแบบมีรูปพระ มีรูปแบบทำบุญมีรูปแบบภูตผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือท่านก็อยากทำให้เห็นว่าแบบคือบาปกรรมมีจริงอะไรอย่างนี้ใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่วอะไรประมาณนี้นะ อืมคล้ายๆกันเลย อืม
ก็จะมีแบบเป็นรูปปั้นพระพุทธรูปพระศิวะ
ใช
พระนารายณ์
่
พื้นที่วัดนี่ประมาณ8ไร่นะคะ
ใช่แต่ว่าที่จริงๆที่ดูประวัติของที่พ่อแม่ท่านยกให้ก่อนที่จะเสียที่ของเพื่อนน่ะมีทั้งหมดประมาณ10ไร่
10ไร่
ใช่
สวนพระหรือวัดเชียงควน วัดเชียงควนตั้งอยู่ที่บ้านท่าตมเมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์ อยู่ห่างจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ 25 กิโลเมตรค่ะ และห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาว 7 กิโลเมตร วัดนี้ได้สร้างขึ้นเมื่อปี คศ 1958 หรือปี พศ 2501 รวมๆแล้วเป็นเวลา 64 ปีค่ะ วัดนี้ได้สร้างขึ้นโดยหลวงปู่บุญเหลือสุริรัตน์ ครั้งก่อนนั้นที่ท่านมาอาศัยอยู่ที่สปป.Laos ได้สร้างรูปปั้นหลายแบบตามศาสนาพุทธและฮินดู ประดับประดาอย่างเป็นระเบียบในสวนอุทยานพระที่วัดเชียงควน และมีรูปปั้นทั้งหมดกว่า 200 องค์ และในนั้นหลายคนคงได้ยินถึงรูปปั้นเจ้าแม่นาคีที่ถูกสร้างไว้ในสวนนั้น และที่น่าแปลกและอัศจรรย์ก็คือ มีอุทยานที่คล้ายกัน และมีรูปปั้นเจ้าแม่นาคีอยู่ด้วย ที่นั่นมีชื่อว่าศาลาแก้วกู่ค่ะ สถานที่ตรงนั้นอยู่ที่จังหวัดหนองคายของประเทศไทยค่ะ วัดเชียงควนเป็นอุทยานรูปปั้นที่ประกอบไปด้วยรูปปั้นรูปเคารพทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก รูปปั้นดูเหมือนจะมีอายุหลายศตวรรษ มีประติมากรรมของมนุษย์ พระเจ้า สัตว์ และปีศาจ และมีประติมากรรมมากมายของพระพุทธเจ้า ตัวละครของความเชื่อทางศาสนาพุทธ และลักษณะตำนานของชาวฮินดูรวมถึงพระอิศวร พระนารายณ์ และประติมากรรมเหล่านี้น่าจะเกิดจากคนงานไร้ฝีมือ ภายใต้การกำกับดูแลของหลวงปู่เหลือสุริรัตน์ และสวนแห่งนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับสวนแห่งโบมาโซที่แคว้นลาซิโยประเทศอิตาลีค่ะ รูปปั้นหลายแบบมีคำสอนเปรียบเปยให้สติที่ยึดเหนี่ยวไม่ให้หลงไหลไปกับตัณหา สถานที่แห่งนี้นะคะ ถ้าใครได้มาแล้วจะมีความรู้สึกว่าเป็นสถานที่สงบที่ดูขลัง อลังการเหมือนกับเราได้หลุดเข้าไปในเมืองลับแลเป็นอีกเมืองหนึ่งเลยค่ะ จุดเด่นของวัดเชียงควนก็คือ รูปปั้นทรงฟักทองขนาดใหญ่ สร้างด้วยคอนกรีตขนาดใหญ่ มีประตูเป็นรูปปาก ภายในแสดงถึงนรก โลกและสวรรค์
เขาบอกว่าตรงนี้ความสูงประมาณ3 เมตรนะคะ ตรงนี้ ภายในนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นรูปฟักทองนะคะ ในนี้ก็จะมีเรื่องราวอยู่3เรื่อง ก็เป็นเรื่องของ นรก เป็นเรื่องของโลกมนุษย์ แล้วก็เรื่องของสวรรค์นะคะ เขาก็จะเล่าอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ทางเข้าจะเป็น ปากของยักษ์นะคะ เข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไม่มีทางเข้า สาธุ โอ้ถ้าสมัยก่อนทำได้เยอะขนาดนี้ก็แบบ
น่ากลัว น่ากลัว
รูปปั้นน่าจะเป็นจากดินนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนไหม ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนทางไหนอะ
เอา
อะไรนะอาย
ไม่มีทางเข้า
เอ้า บาปกรรมมีจริงนะอาย เขาบอกไว้อยู่น่ะ ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ชั้นที่2นะ อันนี้เป็นชั้นที่2นะคะ โอ้ ชั้น2ก็มีเรื่องเล่าอีก
มีทางเข้าอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนค่ะ
สอง
ไปดูทางเข้าไป ทางนี้ค่ะ สาธุ บาปกรรมมีจริงนะอาย เขาบอกไว้อยู่ ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ชั้นที่2อันนี้เป็นชั้นที่2นะคะ โอ้ ชั้น2ก็มีเรื่องเล่าอีก
มีทางเข้าอยู่ตรงนู้น
ไหน ไปดูทางเข้าไป อันนี้ค่ะ หอ พอเราเข้ามาบริเวณชั้น2นะคะ พอเดินดูรอบๆเขาจะมีทางขึ้น แล้วก็ทางลงให้ไปดู บรรยากาศข้างล่างด้วยนะคะเป็นข้างภาย ชั้น1เป็นยังไงบ้างชั้น2เล่าว่าอะไรบ้างชั้น3เล่าถึงอะไรบ้างนะคะ อันนี้กำลังจะปีนขึ้นชั้น3
ขึ้นทาง
มาเซน เซนเอาไหม ส่วนใหญ่จะเป็นพญานาคเนาะไอ
อีกทางมันขึ้นง่ายกว่าเหรอ
ชั้น4ใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ไปเซ็นนะ อันนี้เล็กมาก
โอ้โห
น่าสิ้นขนาดนั้น
โอเค เราจับตรงนี้จับตรงนี้กลางนี่อย่าแตะตรงอื่นนะไม่งั้นมันแบบนี้
อ่ะขึ้นไปเลย
โอ้โห โอ้โหไอ
คุ้มนะรองเท้าคู่นี้ เฮ้ย ทางออกแค่นี้เองเหรอ โอ้แต่สวยมากเลยนะ
โอ้โห
โอ้ สวยมาก
โห
สวยมากๆเลย
สวยจริง
ลงด้วยนะ
ค่ะพอเราเข้ามานะคะก็ ตรงนี้จะมี3ชั้น4ชั้นด้วยกันค่ะพี่ยิ้ม
ใช่
ใช่ขึ้นมา
ชั้นนี้เป็นชั้นที่4
4
ใช่
ชั้นที่ 4
ชั้นนี้เป็นชั้นที่4
ใช่ค่ะชั้นที่1นะคะก็ด้านในก็จะมีเป็นรูปปั้นนะคะเป็นเรื่องราวของ
นรก
นรกใช่ค่ะแล้วก็ ชั้นที่2ก็จะเป็นเรื่องราวของ เขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นชั้นอีกขึ้นมาว่าแบบ ชั้นขึ้นมาจากนรกชั้นที่2เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือแบบดีขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแล้วชั้นที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับพญานาคนะคะใช่
ใช่
แล้วออกมาด้านนอกตรงนี้ก็จะเห็นวิวทั้งหมดของสวนพระเลยนะคะเย็นมากๆ
ใช่ ทางออกมาก็จะแคบนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาขึ้นมาดูวิวด้านบนนะคะก็จะมีทางออก2ทางด้วยกันก็คือทางที่เราออกมากันนะคะที่ออกมาเมื่อกี้เล็กๆนะคะก็
อือฮึ ใช่ค่ะ
และอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีด้านหลังนะคะซึ่งยิมก็ได้ไปดูแล้วอันนั้นก็เล็กเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ช่วงที่เดินขึ้นมา
อือฮึ
ตรงกลางอ่ะมาจะลำบากนิดนึงมาลำบากกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
แล้วก็ที่เราเข้าอีกทางนึงค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นด้านในของเขาเรียกตรงนี้นะเขาจะเรียกว่าเป็น รูปฟักทองอะค่ะใช่เป็นรูปฟักทองก็อยากให้ทุกคนได้เห็นด้านในด้วยว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างด้วยนะคะ
ใช่ ตามที่หลวงปู่เหลือท่านได้ตั้งใจที่จะทำลูกฟักทองนี้ขึ้นมาเพื่อสื่อถึง คุณงามความดีหมายถึงว่าใครทำดีได้ดีนะใครทำไม่ดีก็อาจจะได้ไปนรกนะถ้าไปนรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็จะเล่าถึงแบบ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวแบบเกี่ยวกับนรกอะไรเงี้ยเราจะได้แบบตั้งแบบมีสติในการใช้ชีวิตกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ใช่ แต่พอขึ้นมาข้างบนก็คือแบบเย็นมากนะคะก็จะเห็นวิวด้านล่างของสวนพระนะคะ
ใช่ค่ะเย็นมาก จะติดกับริมโขงด้วยนะคะทุกคนถ้ามอง
ใช่
ไกลๆนู้นจะเห็นเป็นริมโขงเลย
หนองคายบ้านเราเอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวอายกับพี่ยิ้มก็ จะลงไปด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ไปเจอกันด้านล่างค่ะ
ใช่ใช่ ขึ้นลงได้สองฝั่งไงก็ อ่ะลองลงฝั่งนี้ดู วันนี้ที่เรามาเราก็จะเจอแบบเด็กนักศึกษาเขามาทัศนศึกษาที่นี่ด้วยนะคะ
ลงไปก่อนก็ได้ครับพี่
โอ้มันเล็กมากเลยนะ มาส่งมาเลยก็ได้เซน ไปเลย กล้วยปิ้งก่อนเลยอันดับแรก
หน่วยจะเลยเนาะ หน่วยเฮิมคือหน่วยสุก
สุก ชอบกินไหม15ได้จากหน่วย
15บ่ เอา15,000เนาะ
เป็นสายญี่ปุ่นเลย คล้ายๆแบบชุดโรงเรียนญี่ปุ่นอะ
โอ้ล้นเลย สั่งก๋วยเตี๋ยวเลี้ยวหากาแฟ
แหม เค้กเลยนะ
มีไหมบ่แม่ โอเคปะ
หลังจากที่อายกับพี่ยิ้มนะคะ ได้พาทุกคนนะคะ เดินทัวร์วัดเชียงควนนะคะ หรือสวนพระนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึก
สวยดีอ่ะ รู้สึกว่าแบบเราได้มาเที่ยวอีกที่ที่หนึ่งที่เราไม่เคยมา ถามว่าคล้ายๆกันกับวัดศาลาแก้วกู่ที่หนองคายไหม
ใช่ค่ะ
ก็คล้าย แต่รู้สึกว่าที่เนี่ยใหญ่กว่า แล้วเขาก็ทำแบบ เหมือนกับว่าแบบเป็นสวนที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าไม่ขาดสายเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นคนเวียดนะเมื่อกี้เราเดินไปเนาะ
อือฮึ ค่ะ
มีคนเวียด มีทัวร์ของนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคนลาว แล้วก็เป็นคนจีน เขาก็มาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ที่นี่ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาจะสร้างเกี่ยวกับ พวกผสมผสานศาสนาพุทธกับศาสนาฮินดูเข้าด้วยกันนะคะที่นี่
ใช่ ใช่
ก็อยู่ไม่ไกลค่ะทุกคนห่างจากหัวสะพานประมาณ7กิโลเมตรเองค่ะ
ใช่ เดินทางแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงสวนพานหรือว่าวัดเชียงควนนี้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยิ้มกับน้องอายนะคะ จะปักหมุด สถานที่นะคะ ด้านล่างให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เผื่อจะมาก็มาตาม Google Map นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะไอกับพี่ยิ้มก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า EP หน้านะคะ แล้วติดตามด้วยว่า EP หน้าไอกับพี่ยิ้ม
เราจะไปไหนกัน
จะไปไหนกันนะคะ ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ